สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับคุณครูโมค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยเด็กดีมีวินัยค่ะ ในเรื่องการเก็บของเข้าที่ค่ะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คุณครูโมนะคะก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าเก็บของ
ของไว้ให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน หนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเก็บของเข้าที่ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการเก็บของเข้าที่หมายถึงอะไรคะ ค่ะการเก็บของเข้าที่นะคะก็หมายถึงการที่เรานะคะจัดเก็บสิ่งของนะคะที่อยู่ในห้องเรียนหรือว่าที่บ้านของเรานะคะ เมื่อที่เรานะคะใช้งานหรือว่าเล่นเสร็จแล้วค่ะ โดยที่เรานะคะจะจัดเก็บนะคะไว้ในที่จัดเก็บค่ะ เพื่อความเรียบร้อยแล้วก็สะดวกในการหยิบใช้ในครั้งต่อไปค่ะ ในการเก็บของนะคะก็จะมีเป็นทั้งของเล่นแล้วก็ของใช้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเด็กๆ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะคือที่นอนค่ะ ที่นอนของเราเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ เก่งมากค่ะ ที่นอนของเรานะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะ เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ อันนี้คืออะไรคะ ของเล่นใช่ไหมคะ ของเล่นของเราเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรคะ เรียกว่า ตัวต่อนะคะ ตัวต่อ ต่อไปค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ โมเดล รูปสัตว์ เก่งมากค่ะ อันนี้คือโมเดลรูปสัตว์นั่นเองนะคะสองอย่างนี้นะคะ คือของเล่นหรือว่าของใช้คะ เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะคือของเล่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปเลยนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ อันนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆอันนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะก็คือแปรงสีฟันนั่นเองนะคะ อันนี้ล่ะคะเด็กๆ อันนี้คืออะไรคะ เก่งมากค่ะ แก้วน้ำนะคะ ค่ะ อันนี้สองอย่างนี้เป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ ใช่แล้วค่ะ สองอย่างนี้นะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนั่นเองนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าอันไหนคือของเล่น อันไหนคือของใช้ใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูก็จะมาสาธิตการเก็บของเล่นแล้วก็ของใช้ให้เด็กๆดูนะคะว่ามีขั้นตอนในการเก็บเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกของเรานะคะ อันนี้ก็คือ อะไรนะคะเด็กๆ ที่นอนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูการเก็บที่นอนนะคะ ว่ามีขั้นตอนเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อเด็กๆนอนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มเก็บที่นอนกันเลยนะคะ เราก็จะพับนะคะ ด้านข้างทั้งสองด้านเข้ามาค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆก็ พับตรงหมอนนะคะลงค่ะ เราจะพับลงไปอีกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพับที่ปลายของที่นอนนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราจะนำสองข้างนะคะ มาประกบเข้าหากันค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะเราก็มัดให้เรียบร้อยค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ มัดไม่ได้นะคะ ให้บอกคุณครูนะคะ คุณครูจะช่วยมัดให้เด็กๆนะคะ ค่ะ เมื่อเรามัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆนะคะนำที่นอนของตัวเองนะคะ ไปเก็บไว้ที่ชั้นเก็บที่นอนค่ะ โดยจะมีสัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ ให้เด็กๆเก็บไว้ที่ชั้นของตัวเองนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะก็คือ ของเล่นใช่ไหมคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ของเล่นของเราก็จะปนกันแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาที่คุณครูให้เด็กๆนะคะ เก็บของเล่นนะคะ เด็กๆก็จะต้องแยกชนิดของของเล่นนะคะ อย่างเช่นตะกร้าสีเขียวนี้ เราใช้เก็บโมเดลรูปสัตว์เราก็จะต้องเก็บเฉพาะโมเดลรูปสัตว์นะคะ ส่วนตะกร้าสีฟ้านี้ เราใช้เก็บตัวต่อนะคะ ก็จะเก็บเฉพาะตัวต่อนะคะ เราจะไม่นำโมเดลสัตว์นะคะกับตัวต่อนะคะมาปนกันนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราเก็บก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราเก็บเสร็จนะคะ เราก็จะนำของเล่นนะคะ ไปเก็บไว้ที่ชั้นเก็บของเล่นนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ อะไรคะเด็กๆ แปรงสีฟัน อันนี้อะไรคะ แก้วน้ำ ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือแปรงสีฟันกับแก้วน้ำของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บเลยนะคะ แปรงฟันนะคะเมื่อที่เด็กๆนะคะ ใช้แปรงฟันเสร็จแล้ว เด็กๆก็จะทำยังไงคะ นำแปรงสีฟันของเราไปทำความสะอาดก่อนใช่ไหมคะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนเมื่อเราแปรงเสร็จใช่ไหม จากนั้นเราก็นำแปรงสีฟันของเรานะคะ มาเก็บไว้ที่ ตะกร้าเก็บแปรงสีฟันของเราโดยที่เราจะคว่ำลงแบบนี้นะคะ เพื่อให้ มันแห้งนะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ อันนี้คือ แก้วน้ำใช่ไหมคะ แก้วน้ำของเราเราก็จะใช้ตอนไหนคะเด็กๆ ตอนที่เราดื่มน้ำกับ นำไปแปรงฟันใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีน้ำที่เหลืออยู่ในแก้วล่ะคะเด็กๆ เด็กๆจะทำอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเรานะคะมีน้ำที่เหลืออยู่ในแก้วนะคะ เราก็จะนำน้ำนะคะ ไปเท รดน้ำให้ที่ต้นไม้นั่นเองนะคะ เพื่อให้ที่ต้นไม้นะคะ จะได้เจริญเติบโตนะคะ นี่ค่ะเราก็จะนำไปเทใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆเท รดน้ำให้ที่ต้นไม้เสร็จแล้ว เราก็จะนำแก้วนะคะมาคว่ำไว้ ในที่ชั้นเก็บแก้วนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่คุณครูสาธิตการเก็บของเล่นแล้วก็ของใช้ให้เด็กๆดูแล้ว เด็กๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานนะคะไปให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะอัดคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการเก็บของเล่นหรือว่าของใช้นะคะที่อยู่ในบ้านของเด็กๆนะคะ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอนะคะมาให้คุณครูในทางไหนคะเด็กๆ ทางกลุ่มไลน์ของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ร่วมกันรับชมแล้วก็รับฟังคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะ